น้อยเลยแก ออกไปซะ นี่นะ ออกไปเลย นี่ นี่ไปซะ
พวกแกนี่ว่าเข้ามากันจังเลย
จ๊ะเอ๋ตัวเองอ้ว
แกคิดว่าแกสิงฉันเหรอ สายไปแล้วแหละ นี่
ไปข้างหน้าเลยเพื่อน อยู่ข้างหน้าเอง
เก็บมีดแป๊บ
ไปไปลุยกันต่อเลย ขอเช็คห้องแป๊บ ไอ้นี่โค้ดไรเดอร์ ไอ้นั่นหน้าบึ้ง
แป๊บนะเพื่อนฉันกำลังมา นี่เปิดประตูได้แล้ว
ไอ้นี่ก็เดล็อกไปอีก โอ้ย หัวจะปวด
โยกซ้าย โยกขวา
นายอย่าติดเล่นนะ สปีกเกอร์แมน นี่มันเหตุการณ์จริงนะ ไม่ใช่เวลาเล่น สำรวจสักแป๊บ โอ้ย อะไรนะ
พวกแกตาย เฮ้เฮ้ เออฮ่าฮ่าฉันจะฉีกร่างแกทีละชิ้นทีละชิ้นเอ้ยน้อยนะแก โอ้ยมดเอ้ย โอ้ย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 
เยี่ยมไปเลยดาร์คสปีกเกอร์แมน
พวกแกหนีไปไม่รอดหรอก ฉันมาแล้ว
บูสูตรลาด้วย โอ้ย
มาเร็วคิริโตะ
ทุกคนมาแล้ว
หนีไปไหนจ๊ะ มาแล้ว ลูกผู้ชายขั้นเทพ เอ้ยพวกเรายังไม่ตายนี่เพื่อน เต้นโชว์สเต็ปไปหน่อย
เฮ้อพวกนายนี่ อุ้ยชิบหายหมดแล้ว ไอ้ไมเคิลแจ็คสัน เฮ้ยบูสูตรไปเร็วชิบหายเลยละด้วย โอ้ย สูตรเขียว
เอามาดีบูสูตรเดี๋ยวฉันปิดเอง
มาเร็ว เฮ้ยหยุดก่อนดาร์คสปีกเกอร์แมน เข้ามาก่อน ไม่นะสูตรเขียว
อ่ะ ออกไป
ไอ้ดาร์คสปีกเกอร์แมน ออกไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย พวกเราเสียไปสองคน
ถ้าฉันไม่ปิดประตู
เพราะนาย
ป่านนี้พวกเราตายโหงกันหมดแล้ว
เฮ้ยเอาไปกิน โอ้ย หัวร้อนตั้งแต่เช้าเลยนี่
เอาตามมาเลย นี่ เราจะลงลิฟต์ไปหาด็อกเตอร์ ฉันรู้ด็อกเตอร์น่าจะอยู่ในห้องนี้
แล้วตรงนั้นล่ะ ทำไมพวกเราไม่ไปอ่ะ
ดูนี่
เกตให้ฉันได้แล้วนะไอ้พวก engineer ทั้งหลาย ฉันควรออกไปสู้กับไททันเข้าใจไหมไอ้ engineer เอ้ย
โอ้ชิบหายวายวอดกว่าจะมาสักที โอ้ พูดมากว่ะ นี่เนี่ย เฮ้ยแล้วสปีกเกอร์แมนได้อัปเกรดแล้วเหรอ
มาแล้วครับลูกพี่ ผมจะอัปเดตให้นะคะ
อ้าวมาได้สักทีนะเจ็ตแพ็ค โอ้เยี่ยมไปเลย อะไรนะท่านดิวแมน
ยืนนิ่งๆนะ
โอเค ว้าว พลังนี้มัน เจ๋งสุดๆไปเลย
จับมือหน่อยไหม
จะจับมือเหรอ
เอื้อ
ได้ อ่ะ
ผมขอได้ไหมผมก็เสียหายเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ตอนนี้ไอ้น้อง มาทำลายที่นี่กันดีกว่าทุกคน
ตามมาแล้วกันในเทพสปีกเกอร์แมน
เอ้ยบินไปก็ได้วะ ฉันมาแล้วทุกคนก็แมนก็มาเหมือนกันนะ
ว่าไงสหาย
ทำไมฉันรักษาไม่ได้
ฉันขอเข้าสนามรบ
ไปศพต่อไปดีกว่า อ่ะเอาไปนายไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ฉันขอมอบให้นาย เตรียมตัวด้วยล่ะ
ฉันโดนไล่ออกแน่เลย
ศึกครั้งนี้ต้องใหญ่แน่ๆ
มาเร็วทุกคน ฉันจะเป็นหัวหน้าเอง เข้าตามมานะ เตรียมตัวให้พร้อม